สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เจอกันที่สวนยางไร่ทัชชานนท์พี่น้อง หยอดกรดกันครับวันนี้ครับ หยอดกรด หยอดกรด มีดที่ 6 ครับ นี่กำลังกรีดอยู่นี่ มีดที่ 6 กรีดก่อน กรีดตั้งแต่ตี 1 กรีดหัวค่ำ หัวค่ำแบบว่าเสร็จอยู่ที่ป่าที่โน่นนี่แหละ โน่นป่าใหญ่นี่แหละ ตี 1 ตอนนี้ก็เที่ยงมื้อแล้วครับ เที่ยงวัน ก้อนยาง ฟับ อุ้ย หัก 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 ช่วงนี้ก็หนาว เริ่มหนาวได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าวันนี้อุ่นขึ้นนะ เมื่อวานนี่เย็น เมื่อวานนี้เย็นกว่านี้ วันนี้อุ่นขึ้นแล้ว ครับ ยาง 5 มีดครับ ในถ้วยนะครับ ในก้อนนะ 5 มีด แต่ในถ้วยนี่ก็ 1 มีดครับ ทาเอง คนเอง กรีดเอง <laughs> บอกกันหลายคนบ่ได้เป็นคนมีเมื่อยมื้อนี่ มีแต่คนเหนื่อยเหนื่อย ยางหลาย เศร้าหน่อยไปละ เศร้าละ เพิ่นว่าคนไปทางเดียวกันนี่ ฟองอากาศมันจะไม่เยอะเด้พี่น้อง ถ้าเราคนกลับไปกลับมาสิ มันสิเป็นฟองอากาศนี่หั่นนะ แต่จะทำให้ก้อนยางเขาบ่นวลบ่สวยครับ ครับ ก้อนยางแข็งๆ แดดแฮงพี่น้องช่วงนี้ เที่ยงแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงกอบโกยของชาวสวนยางแล้วล่ะครับ ฝนหย่าให้แล้วพี่น้องเอ๋ย ฝนหย่าให้แล้ว ฝนไม่มีแล้ว มีแต่จะแล้งไปแล้วกับแล้งกับหนาวแล้ว มีแรงเอาก็เอาครับ <coughs> มีแรงกรีดก็กรีด ย่านแต่เบิดแฮงกันก่อนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> กลัวแต่จะหมดแรงกันก่อนนั่นแหละ น้ำยางเข้มข้นดีมากเลย นี่ครับหน้ายาง หน้ายางสวยๆครับพี่น้อง ราคายางช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นที่ 30 แล้วนะ ยางเคฟ ยางค้างคืนก็ 30 29 30 ครับ ถ้ายางสดก็ 26 26 ถึง 27 บวกเนาะ แล้วแต่สภาพก้อนยาง แล้วแต่สภาพ แล้วแต่สถานที่รับซื้อด้วยครับพี่น้องครับ ยางคุณภาพดีราคาก็ดีครับ มือเดียว <laughs> ทั้งกรีด ทั้งหยอด ทั้งคน ทั้งถ่าย ต่อครับ คนแป๊บเดียวก็ข้นขึ้นมาแล้ว ข้นขึ้นมาแล้ว หนืดแล้ว เอาไว้นี่ละ ไปครับ ต้นสุดท้ายพี่น้อง เหลืออีกหลายต้นอยู่ดอก แต่ว่าตัดคลิปที่ต้นนี้แหละครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ คลิปจะยาวเกินไปครับ ตอนนี้ก็ 5 นาทีกว่าละ แล้วพี่น้องจะเบื่อในการรับชม ในการรับฟัง อ่ะ ยกถ้วยลงมาเลย ง่ายๆ ไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า